แจ้งทุกหน่วยในพื้นที่ มีเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง พบผู้เสียชีวิตหลายรายในบ้าน ที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านกลาง ขอย้ำ ผู้เสียชีวิตหลายราย เมื่อทีมสืบสวนชุดแรกไปถึงที่เกิดเหตุ ภาพที่เห็นก็เกินกว่าที่ตำรวจที่แข็งแกร่งที่สุดจะรับไหว มันไม่ใช่แค่การฆาตกรรม แต่มันคือการสังหารหมู่ บ้านทั้งหลังชุ่มโชกด้วยเลือด ภายในบ้านเราพบร่างของผู้เสียชีวิต แปด ราย คือผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ สังหลัง ภรรยา ลูกสาว และญาติญาติ ที่น่าสลดใจที่สุดคือ มีเด็กรวมอยู่ด้วยถึง สาม คน สภาพที่เกิดเหตุบอกเล่าเรื่องราวที่น่ากลัว เหยื่อส่วนใหญ่ถูกยิงที่ศีรษะในระยะใกล้ เป็นลักษณะของการประหารชีวิต แต่ที่แปลกที่สุดคือ บ้านของผู้ใหญ่บ้านมีกล้องวงจรปิด แต่เมื่อเราตรวจสอบก็พบว่าฮาร์ดดิสก์ที่ใช้บันทึกข้อมูลได้หายไป คนร้ายรู้ว่ามีกล้อง และจงใจทำลายหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดที่จะชี้ตัวพวกมันได้ เรากำลังเผชิญหน้ากับฆาตกรที่ไม่ใช่แค่มืออาชีพ แต่ยังโหดเหี้ยมและเลือดเย็นอย่างถึงที่สุด และเขาก็ได้ทำลายหลักฐานที่ดีที่สุดของเราไปแล้ว
ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากพบศพ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ข่าวการสังหารหมู่ แปด ศพที่กระบี่ ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือการท้าทายกฎหมายบ้านเมืองอย่างอุกอาจที่สุด พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น ได้ตัดสินใจลงพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวเองทันที การที่ผู้นำสูงสุดขององค์กรลงมาคุมคดีเอง เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า คดีนี้ต้องถูกปิดให้เร็วที่สุด ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ ได้มีการจัดตั้งทีมสืบสวนพิเศษขึ้นมาทันที เป็นการสนธิกำลังของสุดยอดฝีมือ ทั้งตำรวจสืบสวนจากกองปราบปราม ตำรวจภูธรภาคแปด และตำรวจท้องที่สภ.อ่าวลึก บรรยากาศในห้องประชุมแรกนั้น เต็มไปด้วยความเงียบและความกดดัน บนไวท์บอร์ดไม่มีภาพใบหน้าของคนร้าย มีเพียงรายชื่อของผู้เสียชีวิตทั้ง แปด คน และคำถามตัวใหญ่ๆว่า ใครและทำไม เราเริ่มต้นจากศูนย์ คนร้ายทำลายหลักฐานที่ดีที่สุดอย่างกล้องวงจรปิดไปแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องไปใช้วิธีการสืบสวนแบบดั้งเดิม ทีมหนึ่งถูกส่งไปสอบปากคำญาติและเพื่อนบ้านทุกคน เพื่อหาปมความขัดแย้งที่อาจจะเป็นชนวนเหตุ